ต้องช่วยกัน
ช่วยถือด้วย
ใช้สี
ก่อนที่จะมีภาพสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปดู ครับนี่ ดูเบื้องหลังคนที่ สรรสร้างภาพให้สวยงามที่เราเห็นอยู่นี่โอ้นี่คุณลุงกับคุณป้าครับ นี่ครับ สวัสดีครับนี่ครับ เจอแล้วครับดี ครับผม สวัสดีครับคุณลุงอันนี้ครับเจ้าของผลงานที่เห็นอยู่ข้างกำแพงตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านดมนะครับวัดเทพคีรีอุดมนะครับอยู่ติดถนนเลยครับตอนนี้
สวัสดีครับผม
ก็ผ่านโอกาสผ่านมาเจอครับนี่ เดี๋ยว สอบถามชื่อเสียงเรียงนามครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ยครับคุณลุง
ผมชื่อ
จิตรกรครับ
อาจารย์สมเจตขาวงาม
โอ้อาจารย์สมเจต
อดีตเป็นข้าราชการครู สอนวิชาเป็นหัวหน้าหมวดศิลปะ
อืม โอ้เจอ
อยู่ที่อำเภอรัตนะ
นี่บรมครู อำเภออะไรนะครับ
อำเภอรัตนะ
อำเภอรัตนะ
ครับ
โอ้คุณครูมาอาจารย์มา อาจารย์มาจากรัตนะนะครับเนี่ย
ก็ครับ อยู่นี่ก็เป็นเพื่อนกันกับคุณเยอะ
อืม
ก็มารับ
อันนี้ซินโดยตรงเลยนะครับ
รับงานทั่วไป
อืม
ราคาไม่แพงครับ
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
ครับ
จับต้องสัมผัสได้
ครับ อันนี้ก็ฝากไปนะครับใครที่เจอผลงานครับที่เห็นผลงานครับนี่ก็เป็นผลงานของอาจารย์เองนะครับ ท่านก็ได้เกษียณแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มา
เป็นภาพที่ไม่มีรูปแบบ
นี่ ครับอันนี้เป็นการ จินตนาการขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ครับทำตามใจเจ้าภาพ
อือหือ
ไอ้ภาพนี้เขาอยากได้ประมาณว่าเป็นป่าแล้วก็มีฝูงกระต่ายหากิน
อืม
เราก็
นี่ครับ
ทำตามเจ้าภาพครับ
เป็นภาพป่าและมีฝูงกระต่ายครับตอนนี้
ครับกระต่ายหากินตามดงตามป่าเนี่ยหากินเลาะแหละไป โอ้ ถ้ามีพี่น้อง สนใจอยากจะร่วมช่วยกัน ก็ยินดีครับไปประสานงานได้ที่ เมียครูเย้ยครับชื่อคุณสุวรรณี
โอ้ครับนี่ก็ประสานกับอาจารย์
ก็เป็นคนประสาน
ครับคุณครูเย้ยครับนี่ครับคนบ้านดมครับ
จับจองช่วยสังคมไป
ครับ ไอไอตัวนี้ เป็นอะไรครับทำไมต้องเป็นแบบนี้ก่อนครับคุณลุง
อ๋อนี่เขาทำฉากรองรับก่อนฉากเบื้องต้นก่อนื
อ มฉากเบื้องต้น
ครับ
จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ทุก
ขึ้นไปก่อนครับขึ้นก่อน
ทุกภาพไหมครับ
ก็ ไม่ไม่จำเป็นครับบางทีก็เราทำเองหมดก็ไม่ได้ ให้ทีมงานก็ช่วย
อืม
ช่วยมันจะเราได้เร็วขึ้นไง
อีกนิดนึงครับอาจารย์
โอเค
ครับว่าทำไมต้องขึ้นเป็นภาพสีขาวเอ้ยพื้นภาพสีขาวกับสีฟ้า
เป็น ปุยไอสีฟ้า เป็นสีโทนเย็น สีขาวก็เป็นปุยเมฆเราก็แต่งภูเขาแต่งต้นไม้แต่งอะไรไปนะ
อืม ครับนี่เป็นเทคนิคการวาดภาพนะครับ
ครับเช่นเป็น เป็นเที่ยงเย็น
ครับ
แต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะก็แล้วแต่นะบางทีเราก็ทำสีอื่นก็ได้
อืมเท่าที่เห็นอยู่นี่มันจะเป็นสีขาวกับสีฟ้าครับ
ครับครับเราก็เน้นๆไปก่อนมันเย็นดี
ครับ
เดี๋ยวเราแปลงสี
โอ้เป็นโทนเย็นใช่ไหมฮะ
เอาไปโทนเย็นก่อนว่าภาพ อยากให้เย็น ไอไอไอ อ๋อเรื่องคนรับที่ไหน
นี่ครับ
สำหรับ
อันนี้เป็นสีอะไรครับแบบนี้
เป็นสีน้ำสีอะคริลิก
สีน้ำอะคริลิกครับ
ครับมันเป็นสี ค่อนข้างจะดี มันทนทานและสดใส
อืม เป็นสีเดียวกันกับที่ทาบ้านไหมครับ
<coughs> มันมัน ก็ก็ใช่อยู่แต่ว่า มันเพียงเราเลือกแม่สีมาผสม ผสมให้ออกโทนต่างๆกันนะ
โอ้อันนี้ เป็นแม่สีใช่ไหมครับ
อ่าเป็นแม่สีทาสีทาบ้านก็ได้เอาทาบ้านก็ได้
อืม
แต่ก็ต้องใช้ถังใหญ่นะ อันนี้เป็นยี่ห้อบิวตี้ครับเป็นยี่ห้อ มาใหม่
ท่านเป็นอาจารย์สอนศิลปะเป็นหัวหน้ากลุ่มสระนะครับ ตอนนี้ของศิลปะ
เป็นหัวหน้าหมวดศิลปะแต่ก่อนสมัยเป็นครู
โอ้หมวดศิลปะแต่ก่อนนะครับ
แต่เราไม่เรียนเอกศิลป์นะ
อืมไม่ได้
เราก็จบทางเอกบริหาร
จบ
จบเอกบริหารจบสุรินทร์นี่ครับ
ด้านไหนมาครับ จบบริหารครับแต่เก่งศิลปะครับโอ้โหครับ
ราชภัฏสุรินทร์ครับ แต่เรามามาสอนวิชาวาดรูป
ครับ เนี่ยผมอยากฝากตัวเป็นศิษย์จังเลยครับเนี่ยอยากฝากตัวเป็นศิษย์ครับนี่โอ้โหเนี่ย
ให้จุดหน่อย เออมาแล้วก็นอกจากวาดรูปแล้วยังเขียนตัวหนังสือด้วยเขียนป้ายโฆษณาแล้วก็ปั้นตอไม้เทียม
ครับ อืม
ทำสีลายไม้ตามผนังโบสถ์
อืม ครับ
ผนังศาลา
ครับ ทุกอย่างเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ภาพที่เห็นอยู่นี่
วาด วาดตามรถสองแถวรถบัสรถดำอะไรก็ว่า
อืมครับไอ้นี่เลยครับ
วาดหมดเลย
รูปตาม
แล้วก็
ข้างรถดำ ครับ อันนี้เป็นภาพที่ถ้าเสร็จไปเป็นภาพที่สวยงามมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้เรามาดูเบื้องหลังครับพอดีผ่านครับ
นี่ดูโครงสร้างมัน
โครงสร้างขั้นตอนการทำ ก็ต้อง คารวะนะครับ
ครับ
นี่ฝีมือขนาดนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะภาพเป็นโทน ทั่วไปครับไม่ไม่เชิงกับไออิงกับไอ
ธรรมชาติ
พระพุทธศาสนาเท่าไหร่ครับเป็นจะเป็นภาพที่สวยงามธรรมดาครับตอนนี้เป็นภาพป่าภาพอะไร ครับ อืมครับ ครับผม
ภาพไม่มีรูปแบบไม่มีซ้ำกัน
ก็กด ครับ อาจารย์บอกแล้วไม่มีรูปแบบไม่มีอะไรคือคือเนรมิตขึ้นตามจินตนาการครับนี่แหละครับ ศิลปะที่แท้จริงครับ โอ้ครับนี่ทุกอย่างป้าบป้าบโอ้ครับ ครับ ก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาสอบถามได้ครับ ใต้ลิงก์ครับ
สนใจอยากไปวาดตามหมู่บ้านก็ได้
ครับถ้าสนใจครับ เดี๋ยวผมก็ จะฝาก ที่ติดต่ออาจารย์ไว้ให้ครับตอนนี้
ครับติดต่อได้เลยที่ตอนนี้อยู่วัดบ้านดมน่าจะหลายเดือนอยู่
ก็ ครับโอ้อยู่หลายเดือน
นอนที่วัดเลยค่ะ
นอนอยู่นี่เลยใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวอะไรครับเดี๋ยวต้องเจอกันอีกครับเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวต้องมาทำข่าวแล้วอย่างนี้เนี่ยสวยงาม ครับ อดีตข้าราชการ
นี่เป็นผู้
บำใช่อดีตเป็นครูนี่ฝันตัวเอง
นี่เป็นแม่บ้าน
ครับนี่น่าสนครับน่าสนครับเนี่ยครับ
นี่แม่บ้าน จบมสาม
อืม เป็นอะไรที่ คนนำเสนอครับตอนนี้คือเป็น ศิลปะศิลปินแห่งชาติก็ว่าได้ครับทำนี้นี่ครับ
อืมไม่ไม่ไม่
ไปทำศรีสะเกษเยอะ
ศิลปินบ้านนอกเรานี่แหละ
ครับเป็นศิลปินบ้านนอกเซาะกราวคันยืง อืมครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องทำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพบกันคลิปหน้า
ยาวแบบนี้
ครับนี่ครับ
เป็นยาก
ขอบคุณครับสวัสดี
ดอกไม้ที่บริสุทธิ์สีขาว เวลาแห้งก็จุดสีแดงสวย
อืมครับ ตรงจุดกลางด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะ สวยไหมดอก สีกำลังเข้าออกแล้ว
เอายาชิมมาก่อนยาชิมก่อนแค่นั้น ว้าว อันนี้จะเป็นนกยูงมีการสร้างแบบนี้นะ
อืม
ขับตรงแต่ยี่สิบจุด
โอ้ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชมฝีมือผมครับวาดกำแพงครับเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับไอ้ บรมครูด้านศิลปะไปแล้วครับตอนนี้ก็มาชมฝีมือของผมเองครับเนี่ยโอ้ยจะสวยขนาดไหนก็มาดูครับ ไม่รู้จะทำของเขาเสียหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เสร็จแล้ว ดูนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปั๊บปั๊บ
จะวาดนกยูงให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือครับเนี่ยภาพ ภาพป่าไม้แล้วกันครับภาพวิวภาพทิวทัศน์ เดี๋ยวผมเรียนตรงนี้แหละเรียนเสร็จก็ทำเลยครับ
มาทำดอกไม้นะ
ครับ